ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอร้านเนื้อที่คุณภาพพรีเมียมกับร้านเนื้อลับๆปิ้งย่างชาบู คงจะหาเนื้อที่ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วในราคาบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเน็ตที่รวมเครื่องดื่มมาให้ด้วยโอ้แม่เจ้า แต่บอกก่อนเลยว่าร้านนี้ไม่ได้มีแต่บุฟเฟ่นะ ยังมีอาหารจานเดี่ยวอีกด้วย แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองกับร้าน YAYA SHABU SHABU x WYNN BEEF ต้องบอกเลยนะครับว่าความพิเศษของร้านนี้เขาเลี้ยงวัวโคขุนเองกับมือเลยทำให้เป็นเนื้อที่มีคุณภาพนุ่มชุ่มฉ่ำละลายในปากเลยก็ว่าได้ครับ ที่นี่มีให้เลือกทั้งหมด สาม ราคาเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีตัวเนื้อให้เราเลือกมากถึง สิบ อย่าง หลายส่วนไม่ว่าจะเป็นสันคอใบพายเสือร้องไห้มะพร้าวลิ้นตะภาพน่องแก้วส่วนราคา สามร้อยห้าสิบเก้า สามารถสั่งจานเดี่ยวที่ราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทได้ทุกเมนู ข้าวผัดมันเนื้อกะเพราเนื้อสับหรือก้อยดิบส้มตำก็มีนะทุกคน แต่ถ้าเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบ ก็จะได้เซตพรีเมียมมาเป็นจานเปิด เริ่มต้นจากเตาปิ้งเป็นเตาถ่านที่ให้ความร้อนทำให้เนื้อสุกในระดับที่ดี ต้องทานกับสามน้ำจิ้มของทางร้านได้แก่น้ำจิ้มยากินิคุ น้ำจิ้มถั่วและน้ำจิ้มสุกี้ basic ที่ต้องมีติดโต๊ะ ส่วนหม้อชาบูก็ให้ feeling อีกแบบมีความหอมจากน้ำซุปสุกี้ยากิแต่ที่เด็ดคือซุปแจ่วฮ้อนตัดสลับกันไปราคา
รา
เจ็ดร้อยเก้าสิบ ยังสามารถสั่งเมนูพรีเมียมได้อีกรวมเครื่องดื่มมีฟองด้วยนะสุดท้ายนี้ถ้าบอกว่ามาจากคลิปของผมเจ้าของร้านใจดีใจดีแจกเลย
และ
มา สอง คนได้รับเนื้อเสียบไม้หรือจานเดี่ยวหนึ่งอย่างราคาเท่าไหร่ก็ได้ และถ้ามาสี่ท่านรับไปเลยเนื้อสเตอร์ลอยและเนื้อย่างกระทะร้อนโปรเดือนเกิดทานฟรีไปเลยกับ
สำหรับ จำ
หนึ่ง ท่านต่อ หนึ่งสิทธิ์ทางร้าน YAYA SHABU เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึง ห้าทุ่มพิกัดแล้วนะ
บอก
ไปสิพวกเรารออะไรอ่ะ